สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเทรด tmgm บนโทรศัพท์มือถือแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับซึ่งก่อนที่คุณจะเทรด tmgm ได้คุณก็ต้องทำการสมัครเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินก่อนถ้ายังไม่ได้ทำก็สามารถกดไปที่ตัว i มุมขวาบนที่ขึ้นมาตอนนี้เพื่อย้อนกลับไปดูวิธีการทำกันก่อนโอเคถ้าคุณทำแล้วเราก็ไปเริ่มต้นวิธีการเทรด tmgm บนโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับเริ่มแรกก็ให้คุณมาที่ tmgm ดอท คอม แล้วก็กดไปที่สามขีดตรงมุมขวาบนแล้วก็กดที่ Portal แล้วก็กรอกอีเมลและรหัสผ่านของคุณลงไปแล้วก็กดล็อกอินต่อไปเราก็ไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับเทรดกันนะครับก็ให้คุณย่อหน้าจอมือถือออกไปแล้วก็เข้าไปที่ Google Play Store หรือ App Store นะครับก็มีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ค้นหาแอปที่ชื่อว่า เอ็ม ที โฟร์ ก็จะเจอกับแอป MetaTrader สี่ นะครับหรือถ้าค้นหาคำว่า เอ็ม ที โฟร์ แล้วไม่เจอนะให้ลองพิมพ์คำว่า MetaTrader สี่ นะครับโอเคเมื่อเจอแอปแล้วนะครับก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จก็เปิดเข้าไปในแอป แล้วก็กดที่ยอมรับแล้วก็กดยอมรับ แล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคพอมันขึ้นแบบนี้มานะครับต่อไปเราก็ต้องทำการล็อกอินเข้าสู่บัญชีเทรดของเราก็กดไปที่สามขีดตรงมุมซ้ายบน แล้วกดที่จัดการบัญชี แล้วกดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็กดที่ลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่ ต่อมาในช่องค้นหาโบรกเกอร์ให้คุณพิมพ์คำว่า tmgm ลงไปนะครับ จากนั้นจะเห็นว่ามันจะมีช่องเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เลือกหลายช่องมากวิธีการดูนะครับว่าเราต้องเลือกช่องไหนก็คือเรากลับไปที่เว็บแล้วก็ให้เรากดไปที่ไอคอนฟันเฟืองตรงนี้นี่นะครับมันจะมีบอกอยู่นะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรเช่นตัวอย่างนี้ของผมก็จะเป็น tmgm Trade Max Live แปด โอเคเมื่อทราบแล้วก็กลับไปที่เว็บนี่นะแล้วก็เลือกให้ตรงนะครับตัวอย่างนี้ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับก็คลิกเข้าไปต่อมาในช่องลงชื่อเข้าใช้ก็ให้เรากลับไปที่เว็บของ tmgm นี่นะครับตัวเลขตรงนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ใช้ในการลงชื่อเข้าใช้ก็ให้เราคัดลอกตัวเลขตรงนี้มาแล้วก็กลับไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็วางลงไปในช่องลงชื่อเข้าใช้ ต่อมาในช่องรหัสผ่านก็ให้คุณกรอกรหัสผ่านที่คุณตั้งไว้ตอนสมัครสมาชิกลงไปซึ่งมันก็เป็นคนละรหัสผ่านกันกับที่ใช้ในการล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ของ tmgm นะครับซึ่งถ้าคุณลืมนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะวิธีการเปลี่ยนก็กลับไปที่เว็บนะครับให้คุณมาที่หัวข้อเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดไปที่ไอคอนรูปดินสอตรงนี้นะ แล้วก็ในช่องรหัสผ่านใหม่ก็ให้กรอกรหัสผ่านใหม่ที่คุณต้องการโดยรหัสผ่านที่คุณจะเปลี่ยนนั้นก็ต้องประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขโดยมีความยาวอยู่ที่ระหว่าง แปดถึงสิบห้า ตัวอักษรนะครับส่วนในช่องยืนยันรหัสผ่านก็กรอกแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดส่งนะครับโอเคทีนี้ก็กลับไปที่แอปนะครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านของคุณลงไปต่อมาก็กดที่ลงชื่อเข้าใช้ เรียบร้อยนะครับถ้าคุณล็อกอินสำเร็จตรงนี้มันก็จะแสดงยอดเงินที่คุณมีขึ้นมาแบบนี้นะครับต่อมาเราก็ต้องทำการเพิ่มสินทรัพย์ที่เราต้องการเทรดเข้ามานะครับเริ่มแรกก็กดไปที่ตรงนี้ คุณก็จะเห็นสินทรัพย์ต่างๆมากมายที่ระบบเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็แนะนำให้คุณลบสินทรัพย์พวกนี้ออกไปทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็ค่อยเพิ่มสินทรัพย์ที่คุณอยากจะเทรดเข้ามาด้วยตัวเอง วิธีการลบนะครับ ก็กดไปที่ไอคอนรูปดินสอตรงนี้ แล้วก็กดไปที่รูปถังขยะ แล้วก็กดติ๊กกาถูกสองอันตรงนี้ แล้วก็กดที่ถังขยะอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดย้อนกลับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลบสินทรัพย์ต่างๆออกไปทั้งหมดแล้ว ซึ่งจะเหลือไว้อันหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถลบได้ โอเค ทีนี้วิธีการเพิ่มสินทรัพย์ที่เราต้องการเทรด ก็คือเรากดไปที่ไอคอนรูปบวกตรงนี้ มันก็จะมีหมวดหมู่ของสินทรัพย์ให้เราเลือกนะครับ อันแรก Major เอฟ เอ็กซ์ ก็คือเป็นคู่สกุลเงินหลัก Metal นี้ก็จะเป็นโลหะมีค่านะครับ เช่นทองคำ Index ก็คือจะเป็นดัชนี Silver ก็คือจะเป็นแร่เงิน Oil ก็คือจะเป็นน้ำมัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Forex Minor นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคู่เงินรองนะครับ ต่อมา Index Asia อันนี้ก็จะเป็นดัชนีของเอเชียนะครับ แล้วก็สุดท้าย China เอ ห้าสิบ ก็คือเป็นดัชนีอันหนึ่งของจีนนะครับ โอเค ตัวอย่างนี้นะ สมมุติผมอยากจะเทรดเป็นคู่เงิน Forex นะครับ ก็คลิกไปที่ Major เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งก็คือเป็นคู่เงิน Forex ยอดนิยมที่สุด ซึ่งด้านในมันก็จะมีคู่เงินให้เลือกนะครับ สมมุติผมต้องการเทรดเป็นคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย ก็คลิกเข้าไป มันก็จะหายไปนะครับ ก็แปลว่าผมเพิ่มคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมามาดูอีกสักตัวอย่าง สมมุติผมต้องการเทรดเป็นทองคำนะครับ ก็คลิกไปที่ Metal ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกไปที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวย่อของทองคำนั่นเอง โอเค มันก็จะหายไป ก็แปลว่าเพิ่มสำเร็จแล้ว ทีนี้เมื่อเราทำการเพิ่มสินทรัพย์ต่างๆ ตามที่เราต้องการเทรดเสร็จแล้ว ก็ให้กดย้อนกลับตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ตามที่เรากดเลือกเลย โอเค ต่อมาเราก็ต้องทำการเปิดกราฟราคา เพื่อทำการวิเคราะห์ก่อนการเทรดนั่นเอง ตัวอย่างนี้สมมุติผมอยากจะเทรดเป็นคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ผมก็จะคลิกไปที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แล้วก็คลิกที่เปิดกราฟ คุณก็จะเจอกับกราฟราคาของคู่เงินหรือสินทรัพย์ที่คุณต้องการเทรดแล้ว ทีนี้ก็ให้คุณทำการวิเคราะห์กราฟราคา ซึ่งสำหรับมือใหม่นะครับ ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเราจะวิเคราะห์กราฟราคาได้ยังไงนะครับ การวิเคราะห์กราฟราคานะครับ ก็ให้คุณเข้ามาใน YouTube นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าสอนวิเคราะห์กราฟ Forex นะครับ ก็จะมีคลิปต่างๆ สอนการวิเคราะห์กราฟ Forex ไว้มากมายเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับ มีช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Forex สบายๆนะครับ ช่องนี้นะสอนการวิเคราะห์กราฟราคา Forex ไว้ดีมากนะครับ โดยสอนละเอียดแล้วก็มีคลิปหลายร้อยคลิปเลยนะครับ ก็แนะนำเข้ามาศึกษากันได้นะ สมมุตินะครับในตัวอย่างนี้ผมทำการวิเคราะห์กราฟ Forex เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องทำการเปิดออเดอร์หรือการส่งคำสั่งซื้อขายนั่นเอง วิธีการเปิดออเดอร์หรือส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ไอคอนบวกตรงมุมขวาบน จากนั้นเริ่มแรกให้เรามาที่ช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการกำหนด lot size ซึ่ง lot size มันก็คือหน่วยในการเทรดนั่นเอง โดยเราสามารถกำหนด lot size ได้ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่นะเห็นไหมครับ ซึ่งการตั้ง lot size นั้นโดยปกติแล้วเราจะตั้งตามเงินทุนที่เรามีนะครับ ถ้ามีเงินทุนน้อยก็จะใช้ lot size ต่ำๆ ถ้ามีเงินทุนสูงๆก็สามารถใช้ lot size สูงๆได้นะ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปสอนคำนวณ lot size ที่เหมาะสมไว้แล้วนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ในการคำนวณ lot size ที่เหมาะสมไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ในช่องคอมเมนต์ โอเค ตัวอย่างนี้นะ ผมก็จะตั้ง lot size ที่ต่ำที่สุดไปเลยนะครับ ไม่ได้คำนวณอะไรนะ เพราะว่าถ้าคำนวณให้ดูนะครับ มันจะยาวนะ ต่อมาหลังจากกำหนด lot size เสร็จ เราก็ต้องกดที่ซื้อ หรือกดที่ขาย การกดซื้อนะครับก็คือหมายความว่าเราทำการวิเคราะห์กราฟราคาของสินทรัพย์ที่เราจะเทรด แล้วเราคิดว่าราคาของมันจะปรับตัวขึ้นนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการกดที่ซื้อหรือกดที่ buy มันเป็นการเปิดออเดอร์เพื่อทำกำไรในขาขึ้น ต่อมาถ้าหากเราคลิกที่ขายหรือคลิกที่ sell มันก็คือเราทำการวิเคราะห์กราฟราคา แล้วเราคิดว่าราคาของสินทรัพย์นั้น มันจะลงก็ให้เราคลิกที่ขายหรือคลิกที่ sell นะครับ มันก็คือเป็นการเปิดออเดอร์เพื่อทำกำไรในขาลง โอเค ในตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้สมมุติผมวิเคราะห์กราฟราคาของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แล้วผมคิดว่าราคามันจะปรับตัวลงนะครับ ผมก็จะคลิกไปที่ขายนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ทำการส่งคำสั่งซื้อขายกับ tmgm เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถดูสถานะออเดอร์ของคุณได้ที่ตรงนี้เลย มันก็จะบอกนะครับว่าคุณเปิดออเดอร์ที่ราคาเท่าไหร่ ปัจจุบันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็คุณได้กำไรหรือว่าขาดทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะผมเปิดออเดอร์ sell นะครับที่ราคานี้ ถ้าราคามันวิ่งลงไปต่ำกว่าราคานี้นะครับ ผมก็จะได้กำไรนั่นเอง โอเค ต่อมาหลังจากเปิดออเดอร์นะครับ ต่อไปเราก็ไปเรียนรู้วิธีการปิดออเดอร์กันต่อ การปิดออเดอร์นะครับ มันก็คือเป็นการปิดสถานะเพื่อรับผลกำไรหรือผลขาดทุนของออเดอร์ของเรา นี่นะครับ ตัวอย่างนี้นะ ผมได้กำไรแล้วนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์ แล้วถ้าผมต้องการรับผลกำไร หรือว่ารับผลขาดทุนตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องทำการปิดออเดอร์กันก่อนนะ ถ้าไม่ปิดเราจะไม่ได้รับผลกำไรหรือผลขาดทุนนะครับ โอเค วิธีการปิดออเดอร์นะครับ ก็ให้เรากดค้างไว้ที่ออเดอร์ของเราที่เราต้องการปิด จากนั้นก็คลิกที่ปิดคำสั่ง แล้วก็คลิกที่ปิดที่กำไรในกรณีที่กำไร หรือว่าคลิกที่ปิดที่ขาดทุนในกรณีที่เราขาดทุนนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเราทำการปิดออเดอร์เสร็จแล้ว เราก็จะได้รับผลกำไร หรือว่ารับผลขาดทุนของออเดอร์ของเราทันทีนะครับ นี่ก็คือเราเทรดจบไปแล้วนะครับหนึ่งออเดอร์ ต่อมาเรามาดูวิธีการดูประวัติการเทรดกันนะครับ เริ่มแรกก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ คุณก็จะเจอกับประวัติการเทรดทั้งหมดของคุณนะครับ ว่าคุณเทรดในสินทรัพย์อะไร เปิดออเดอร์ที่ราคาเท่าไหร่ ปิดออเดอร์ที่ราคาเท่าไหร่ เปิดออเดอร์แบบ sell หรือ buy เปิดที่ lot size เท่าไหร่ ได้กำไรหรือว่าขาดทุนที่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถคลิกที่รูปปฏิทินตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกดูประวัติการเทรดตามช่วงเวลาได้นะครับ เช่นอาจจะดูของวันนี้ของสัปดาห์ล่าสุด ดูสามเดือนล่าสุดนะครับ หรือกำหนดเองก็ได้ โอเค นี่ก็คือจบทุกวิธีการเทรด tmgm บนโทรศัพท์มือถือไปเพียงเท่านี้ ต่อไปหลังจากเทรดเป็นแล้ว เราก็มาเรียนรู้วิธีการถอนเงินกันต่อ คุณก็สามารถกดไปยังคลิปที่ขึ้นมาตอนนี้ เพื่อดูวิธีการถอนเงินออกจาก tmgm ได้เลย แล้วก็ถ้าหากดูคลิปนี้แล้วสงสัยอะไร สามารถสอบถามเราได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท SAKA invest สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ